ไปสวน
บ่
บ่จั่งใดดอกเว้ย ไปสวนดีกว่า
บ่
บ่จั่งใด
มา
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเออเดี๋ยวสิพากลับสิพากลับพาอ้อมกลับ ไปสวนดีกว่า นั่นเห็นบ่น้องเห็นบ่น้องไปเรียนนำกันบ่ อึบอึบไปเรียนนำน้องบ่ ลูกอยากเรียนนำน้องบ่
มา เดินเดินเดิน
นี่เจอน้ำยาก็มีนี่ เจอในโทรศัพท์อีหยาก็มี นี่เด้ในโทรศัพท์ก็มีจะไปเบิ่งอยู่สวนก็ได้ตัว จังไปเบิ่งอยู่สวน
มามามา มา
เดี๋ยวพาไปสวนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิพาเมื่อ เดี๋ยวสิพาเมื่อ
จ้า จ้า
บ่กลับดอก
มามา มา
ไปสวนแป๊บเดียว เป็นจั่งใดยังอยากเมื่อเลยมันมีหยังอยู่เฮือน แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ไปทางนี้ไปทางสวน
มามา เข้าโรงงานแบบสอง มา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 
เออเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่สวน
บอย บอย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่สวน
น้องน้อง
นี่เด้นมลูกก็ถืออยู่นี่เด้นมนี่พ่อบักใหญ่อยู่นั่น
บอย
มันสิตกรถมันสิตกรถ พูดไปเบิ่งแพะพาไปเบิ่งแพะ เบิ่งบ่แพะ
บอย
แพะก็บ่เบิ่ง จ้วยเด้บ่เบิ่งจ้วยบ่
มามา บอย
ปล่อยจั่งใดล่ะเว้ย ไปนี่สิฮอดแล้วนี่ ไปแป๊บเดียว
มามา
มันสิตกรถมันสิตกรถอยู่ดีๆอยู่ดีๆลูก
มามา มา